เอานะครับ นักเรียนทางบ้านนะครับเมื่อกี้นะครับอาจจะมีหลุดนิดหนึ่งวันนี้มีการก่อสร้างนะครับที่ที่อาคารนะครับเมื่อกี้ได้แปลโดยพยัญชนะจบไปแล้วทีนี้จำไว้ก่อนกลับบ้านวันนี้แปลโดยอรรถดูนะ มันจะมีประโยคหนึ่งอ่ะที่น่าสนใจนะ ก็คือการแปลเอเกกัสสะ ท่านสังเกตดูนะฮะเอเกกัสสะเนี่ยมันมันมีข้อความที่น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าท่านจำตรงนี้ได้เดี๋ยวเวลาท่านไปเจอท่านจะได้แบบนำไป apply ใช้ได้นะครับ อ๋อตรงนี้มันต้องกลับนะฮะ
เอเกกะ
เอเอเกโกเอเกกัสสะพวกนี้ดูดีๆเมื่อกี้เป็นเอเกโก
เอ เอเกโก เอเกกัสสะ
คู่กับปุคโล
กัสสะ บุคคล
นี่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 คือแปลว่าอันว่าบุคคล
คน
คนหนึ่งหนึ่ง ข้างล่างเป็นเอเก
กัสสะ
กัสสะ คู่กับไอยัสสะ
อายสะ อายสะ ไอ
ใช่ไหมฮะ
ไอ
ไอยัสสะนี่ก็คือมันรับกับภิกขัง
อืม
ทัสสติ
รับกับพิกขัง
ปุคโลเป็นประธานในทัสสตินะฮะเวลาแปลก็คืออันว่าบุคคลคนคนหนึ่งหนึ่งจักถวายซึ่งภิกษาแก่พระผู้เป็นเจ้ารูปหนึ่งหนึ่ง ทีนี้เวลาแปลเนี่ย คำว่าเอเกโกนะถ้าแปลโดยอรรถเขาแปลว่าแต่บุคคลแต่ละคน
แต่บุคคล
บุคคล
แต่ละ
แต่ละคน จักถวายภิกษาพระคุณเจ้า
อยากถวายภิกษาพระคุณเจ้า
ทีละรูป
ทีละรูปอ๋อ
ทีละรูป ถ้าแปลให้โลดผลกว่านั้นก็คือ บุคคลพระคุณเจ้าแต่ละรูป มีบุคคลถวายทีละรูปก็หมายความว่าบุคคลคนหนึ่งถวายพระรูปหนึ่ง คู่กันนะ นะใช้คำว่าแต่ละคนกับแต่ละรูปนะฮะบุคคลแต่ละคนถวายภิกษาพระคุณเจ้าแต่ละรูปนะฮะนี่คือแปลโดยอรรถทีนี้พอโดยพยัญชนะก็ใช้ต้องใช้ว่าคนหนึ่งหนึ่งนะฮะคนเป็นสถานภาพของบุคคลส่วนรูปเป็นของพระคุณเจ้า นั่นนั่นเองนี่เป็นเคล็ดลับนะฮะสำหรับประโยคนี้ซึ่งออกสอบได้ นะครับเพราะหน้าสอบหน้าออกมากนะฮะเพราะว่ามันครบทุก ทุกบุรุษที่อยู่ในนี้นะฮะดังนั้นวันนี้ก็ขอ จบการบรรยายนะครับไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วก็นักเรียนที่อยู่ออนไลน์นะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับและอาจารย์ก็ต้องขออภัยวันนี้ที่มีเมฆหมอกครึ้มแล้วก็การก่อสร้างนะฮะ